ระวังยางปลอม พี่น้องชาวสวนยางที่ปลูกยางใหม่ โปรดระวัง มันปลอมกันยังไง เดี๋ยวมาฟังครับ แล้วมาอัปเดตยางสายพันธุ์ สองห้าหนึ่ง ครับผม
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say.
สวัสดีครับทุกท่านครับ ไง อ่าจั่วหัวมานะฮะ หลายคนเฮ้ย ยางปลอมมันมีด้วยเหรอนะฮะ มีครับ แต่มันจะปลอมยังไงนะฮะ เดี๋ยวมากวัง แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่มันเป็น อ่า ก็เรียกว่า ประสบการณ์นะที่ที่เจอมาแล้วก็ เป็นภูมิรู้ที่ ที่แถวบ้านผมนะเขาเขาเขาพูดกันและ ที่ล่ำลือกันนะครับ มากวางดูว่ามันเป็นยังไง แต่ ตอนนี้เราไปดู สายพันธุ์ สองห้าหนึ่งกันก่อนครับ <laughs> หนอนดำเยอะครับช่วงนี้ครับ นะ พี่น้องสวนยางนะฮะ คนที่คนที่กลัวหนอนนี่โอ้ย นะครับ เยอะครับ นะมันเป็นมันเป็นฤดูกาลของมันนะครับ นี่แหละครับ สองห้าหนึ่งครับ นะฮะ ซึ่ง ต้นจะอวบนะฮะต้นจะอวบหันนะฮะ เป็นสายพันธุ์ที่ ถูกกล่าวขานเยอะมากครับในช่วงนี้ การให้น้ำยางนี่โหครับ ถือว่าเป็น ถูกอกถูกใจของ ชาวสวนยางแล้วครับ นะฮะ สองห้าหนึ่งครับ ลักษณะ ลำต้นหวบอิ่มครับ นะเสมอต้นเสมอปลายเลย นะฮะ มีกิ่งที่เป็นกิ่งรุมเยอะมากครับ นะที่เรียกว่าพางรุมนะครับ นะฮะแล้วล่มใบนี่จะทึบนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ ล่มใบของ สองห้าหนึ่งครับหกร้อยก่อนนะครับมาดูระหว่างล่มใบเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบภาพสองข้างให้ดูนะครับ เอาละครับ <coughs> มาดูครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นหกร้อยนะฮะ ซ้ายมือครับ อ่าขวามือ ก็เป็นสองอันหนึ่งครับ นี่ตันดู ระหว่างร่มใบนะครับ ฮะ เปรียบเทียบกันเลย ทางฝั่งสองห้าหนึ่งจะทึบกว่านะครับ แต่ส่วนที่เป็นอกร้อย มันจะยังอ่างๆอยู่เห็นไหมครับ นะฮะ คือกิ่งของสองห้าหนึ่งมันจะมันจะประสานกันมากกว่านะครับ อ่ะมันก็เลยเกิดร่องน้อยกว่า หกร้อยมันจะมีร่องมากกว่านะครับ ถือว่า เป็นสายพันธุ์ที่มีความต้องการ นะช่วงนี้ถือว่ามาแรงครับ สองห้าหนึ่ง ทีนี้ ก็ลอง มาดูเรื่องของ การปลอมยางเป็นยังไงนะฮะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแม่หลายคนครับเมื่อก่อนผมเคย ผมก็เคยคิดครับ ว่าหลายคนบอกว่าอ่ะยางยังไงก็ได้ เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยเอา เดี๋ยวมันก็หอก ไม่จริงนะครับเรื่องนี้ได้มีการพิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ได้เห็น การที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วครับ คือยางมันก็ต้องเป็นสายพันธุ์ที่ที่มาตรฐานด้วย แล้วปุ๋ยก็ใส่ในประมาณมาตรฐานด้วยนะครับ มันถึงจะ ได้ สิ่งที่คุ้มค่านะครับ ถ้าเกิดว่ายางอะไรก็ได้มันก็จะทำให้ ถึงเราใส่ปุ๋ยแค่ไหน มันก็ไม่ได้ดังที่เราต้องการนะครับนะฮะเรื่องนี้ได้พิสูจน์มาแล้วนะครับ ก็ลองความมาฟังดูครับ ว่าปลอมยางมันปลอมกันยังไงนะครับผม อย่างที่บอกครับ การปลอมแปลงยางก็เกิดขึ้น นะฮะ คือการที่ ผู้ประกอบการบางรายนะครับ บางราย ส่วนใครที่ไม่เคยทำข้อนะฮะก็ถือว่าดีไป คืออย่างนี้ครับ ช่วง ที่มีการติดตายางนะครับ ผู้ประกอบการบางรายนะฮะ ใช้กิ่งตาที่ อย่างไงครับที่ไม่ได้รับการ บำรุงนะครับอย่างเช่นอะไรครับ คือถ้าแถวบ้านผมเขาจะเรียก ลักษณะอย่างนี้ว่า กิ่งข่อยครับ คือไปข่อยกิ่งมาจากในสวนนะนะในสวนที่มันออกกิ่งแหนกกิ่งตามานะครับ แล้วก็พามาติด ต้นกล้าที่เพาะชำเอาไว้นะครับ คือกิ่งตายางนะครับ มันมี ความสำคัญมากครับ เพราะ สายพันธุ์ที่มันมันจะดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่กิ่งตายางนี่แหละครับ ผู้ประกอบการบางรายนะครับ ใช้กิ่งตาข่อยนี่แหละครับปามาข่อย ปามาติดนะฮะ มันจึงทำให้ ยางนะ มันไม่ได้สายพันธุ์ที่ ที่ได้รับการปรับปรุงหรือบำรุงนะครับ อย่าลืมนะครับเจ็ดปีครับกว่าที่เราจะรู้ ว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ดีหรือไม่ดีนะครับ ตอนแรกเราไม่รู้หรอกนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เราไม่รู้หรอกครับ จนกว่าจะครบเจ็ดปี โอ้โหเสียเวลาไปตั้งเยอะนะครับ มันมีประสบการณ์ครับ พี่ชายผมเองแล้วก็คนแถวบ้าน ไปเจออะไรครับไปเจอสายพันธุ์ อกร้อยยอดดำนะ แต่ผมไม่ได้บอกว่าอกร้อยยอดดำไม่ดีนะครับ แค่เพียงเขาไปเจอสายพันธุ์ที่ที่ไม่ดีไง มันให้น้ำยางน้อยครับ อ่ะถ้าใครอยากรู้ว่าเปอร์เซ็นต์การให้น้ำยางนะ คืออัตราการให้น้ำยาง อ่าต่อจำนวนไร่หรือจำนวนต้นเท่าไหร่ นะมันมีตารางอยู่นะครับลองเข้าไป search ดูได้เลยนะครับ ใน Google ครับ มันจะมีอัตรานะฮะที่เขาคำนวณเอาไว้ตามมาตรฐานต่ำกว่าเกณฑ์นิดนึงไม่ไม่มีปัญหา สูงกว่าเกณฑ์ดี แต่ถ้าต่ำกว่าเกณฑ์เยอะนี่แหละครับปัญหา นะฮะเจ็ดปีครับกว่าที่เราจะได้ใช้งานมันนะฮะและต้องอยู่กับเราไปอีกนาน นะเพราะฉะนั้น ต้องคัดเลือกสายพันธุ์ดีๆนะครับ คือ อ่าเมื่อมันมองไม่ออกไงว่าว่าสายพันธุ์มันดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องไปไปดูที่ไหนครับ ไปดูที่ผู้ประกอบการนะครับ นะฮะ คือต้องไว้ใช้ได้ นะฮะนี่แหละครับสำคัญ สองห้าหนึ่งครับ คืออัตราการให้น้ำยางของเขานะครับ คืออย่างนี้ครับไม่รู้ว่าจะเหมือนกันไหมนะผมบอกแล้วผม จะพูดตามประสบการณ์นะฮะ คือสมมุตินะสมมุติ ว่าเราหยุดมาหลายวันอย่างเงี้ยหยุดยางมาหลายวันอย่างเช่นฝนฝนตกอย่างเงี้ย แล้วพอเรามาเบิกมามากรีดนะมากรีดเช้าแรกนะฮะเช้าแรก มันจะให้น้ำยางนี่ คือคือตันใจเลยเยอะเลย แต่พอเช้าตัดมานะฮะ มันก็จะหงายไปนะฮะอย่างตกใจเลยครับ นะฮะนี่มันคือเป็นนิสัยของเขาเลยครับสองห้าหนึ่ง แต่พออีกเช้าตัดไปอีกนะฮะเขาก็จะกลับมาให้น้ำยางเหมือนเดิมครับ นะฮะ แล้วก็ระยะยาวๆก็ไม่ ไม่เห็นมีใครบ่นอะไรทีนะฮะ แต่ส่วนมากก็จะตัดประมาณ สามเช้าเว้นนะฮะอย่างนี้ครับ นะครับ ส่วนกิ่งตานะครับ คือ สามารถเราก็สามารถทำเองได้ครับกิ่งตายางแต่ คือมันก็เหมือนปลูกยางนั่นแหละนะฮะ แต่เราจะไม่ให้มันสูงขึ้นไปนะฮะ ก็จะ จะพยายามนะ ทำให้มันเทียเทียไว้นะฮะคือเราจะเอาแต่กิ่งตามันนะคือไม่ปล่อยให้มันโตให้มันสูงขึ้นไปนะครับ เมื่อก่อนครับผมก็เคย ติดตา ติดตายางขายมาแล้วนะ ทำสองคนกับญาตินะฮะกับญาติ ไปเอาปันตายางที่ กระบี่กองท่อม นะฮะแล้วก็ตาตั้งฝั่งนครก็ แถวแถวหน้าบอน นะฮะนั่นคือ เขาเรียกอะไร สถานีสถานีพันยางไง นะครับศูนย์ศูนย์คันศูนย์ปันยางไงนะฮะ ก็ เมื่อก่อนใช้มอเตอร์ไซค์ครับ สมัยนั้นก็เป็นช่วงที่สมัยที่ทางพี่น้องทางภาค ภาคกลางอีสานนะก็เริ่มที่จะปลูกกันเยอะ นะกิ่งกิ่งตาก็ถูกนำขึ้นไปจากแถว ปักใต้คอนนี่แหละครับแต่เดี๋ยวนี้คงจะมีแหล่งผลิตของเขาเองแล้วแหละนะ เมื่อก่อนขาดแคลนครับ มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะได้ปันกิ่งตามาสัก ต่อหนึ่งบัตรประชาชนรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันได้สี่สิบห้ากิ่ง รถยนต์ก็ เจ็ดสิบห้ากิ่ง คือกิ่งตายาวๆฮะมันก็มีหลายตายางอยู่นะฮะพี่น้องที่เคยติดตายางรู้ดีเรื่องนี้ครับ นะฮะมันก็ ช่วงนั้นมันมันขาดแคลนนะฮะ แล้วบอกก็มาเลิกไป ก็หลายปีแล้วครับมามาเลิกเลิก เลิกทำไปนะครับ ก็ถือว่าสองห้าหนึ่งครับแม่ นี่ครับ นี่กิ่งของเขาจะเป็นกิ่งอย่างนี้ครับสองห้าหนึ่งครับ นะฮะ ก็ถือว่า เป็นสายพันธุ์ที่ฮอตฮิตติดชาร์ตช่วงนี้นะครับ นะ ข้อสองห้าหนึ่งครับนะฮะ ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ คนที่จะซ่อมยางอ่าซ่อมเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะมันไม่เท่าไหร่ถูกไหม แต่ถ้าเราปลูกตั้งแปลงเนี่ยเราก็ต้องหา แหล่งที่พอที่จะไว้ใช้ได้นะฮะเพราะอย่างที่บอกครับ โอ้ยกว่าจะได้ใช้งานนะฮะ ต้องใช้เวลากันเยอะเลยนะครับ ก็ถือว่าพอเป็น อัปเดตกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปตัดไปก็จะพูดถึงอกร้อย นะ แล้วก็ มามาฟังดูว่าอกร้อยมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงนะฮะช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับอก ปันอกศูนย์ศูนย์เนี่ยอกร้อยเนี่ยเยอะ นะฮะ หลายคนบอกว่ามันเสื่อมไปแล้วนะฮะ จริงๆมันมีที่มาที่ไปยังไงนะฮะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับคนที่เข้ามาใหม่กดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณที่คนคนที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หกร้อย และยังมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นสายพันธุ์อะไรเดี๋ยวก็เจอกันนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ